ร้าน EEEE STORE ตอนนี้นะครับมีบริการ map anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map anime defenders อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับ map anime reborn อีกแล้ว ตามคลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าผมจะมาสอนนะครับทำตัว AFK ของด่านฟูจิชิมะอันนี้นะครับก็โอนิงาชิมะแหละเป็น Act 3ตัวนี้นะครับที่มีโอกาสได้ตัวละคร Kaido ครับ 0.75% ตรงนี้ โดยผมก็ไป test มาแล้วนะครับ รอบหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ มันลงผ่านได้เลย ก็เซตที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นตัวของรถขาวนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง evo ก็ได้นะครับ ถึงมันจะมีส่วน damage เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้จริงตอนผมลงไปเนี่ยผมเพิ่ง evo มาทีหลังนะครับ ก็มันลงได้นะครับแบบไม่ต้อง evo ใช้อัปเกรดครับ เราไม่ได้ใช้อัปเกรดถึงขั้นสุดท้ายแล้ว อยู่ประมาณอัปเกรด 6 นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นตัวของ mythic อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ ตัวอะไรก็ได้ที่มี damage พอมาช่วยเรานะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นโกคูก็ได้ครับ จะเป็นมิฮอคก็ได้ เป็นโอเด้งก็ได้ครับ แต่ว่าโกคูเนี่ยก็กำลังดีเลย มัน damage โอเคครับผม evo มาแล้ว มัน evo ง่ายด้วยครับ ตัวนี้ลงแค่ Legend Stage 1คุณก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้ได้แล้วครับ ต่อมาเป็นตัวเงินครับ ใช้เป็นปูม่า1ตัวครับ แล้วก็เป็นตัวแช่แข็งนะครับ แล้วเราใช้เป็นหนวดดำครับ รอบนี้เราจะไปลองใช้ลูกเคียกันครับว่ามันโอเคแค่ไหน แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมว่ามันจะเอาเป็นตัวของอควาไปเลยนะครับ เป็นตัว buff ไปครับ เดี๋ยวเราจัดเซตประมาณนี้เลย แค่นี้เลยครับ ไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเลยครับ ไปอยู่ในด่านกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์แรกเราจะมาปล่อยแพ้กันไปก่อนครับ เพราะว่าเราจะได้จัด setup หลายๆอย่างด้วย นี่ครับ เราก็จะถ้าเกิดผมจะแจกตัวนี้ด้วยนะที่ผมใช้ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้เนี่ยก็สามารถมาดึงไปได้เลยครับ ผมจะทิ้งไว้ใน Discord นั่นเองโดยที่เราจะ setup ยังไง เห็นกรอบตรงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้เนี่ย คุณเอากรอบตรงนี้ครับ นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ผมจะเล่นประมาณมุมนี้ครับ นี่ ก็จะกรอบมาไว้ตรงนี้ครับ นี่เลย ให้มันประมาณพอดีครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะกดตัว O 3 ทีครับ 1 2 3 ประมาณนี้ครับ เราพร้อมที่จะลงกันแล้ว และเราก็กด yes ครับ ปล่อยมันแพ้ไป ในการ AFK ของผมเนี่ย ผมจะใช้เป็น auto upgrade นะครับ เพราะงั้นต้องเปิดตัวหน้าต่างนี้ขึ้นมากดตัว T ปุ๊บ เปิดมานะครับ นี่เราก็ setting ครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันกระตุกก็ปรับเป็น low graphic mode ครับ ปิด effect ปิดทุกอย่างไปครับ ให้มันลื่นๆแล้วที่ตัวโปรแกรมที่ผมจะใช้ครับ ก็เป็น Tiny Task คุณสามารถโหลดได้เลยครับ ตามเว็บไซต์ Tiny Task หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้ description ผมก็จะทิ้งไว้ให้เหมือนกัน ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Tiny Task ตั้ง play speed ครับ เป็นคูณ1กดติ๊ก continuous playback ไว้ครับ แล้วขอ hotkey ครับ ตอนอัดเราจะตั้งเป็น F8 นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราอัดเสร็จเนี่ยเราก็เปลี่ยนปุ่มนะครับ เราค่อยเอา playback เป็น F8 ติ๊ก always on top ไปด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว Tiny Task อันนี้มันอยู่บนหน้าจอตลอดเวลา จะได้เห็นว่ามันทำงานอยู่ไหม แล้วก็ทำงานไปกี่ตาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เราจะปล่อยแพ้กันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราแพ้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มอัดกันดีกว่าครับ กด F8 ครับ เพื่อเริ่มอัดลากเมาส์ลงมาแล้วกด replay ครับ ในขั้นตอนการอัดเนี่ย ถ้าคุณอัดเองเนี่ย คุณอย่าทิ้งเวลาไว้เยอะนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดจบตาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับ มันจะพาเรากลับล็อบบี้เลย มันจะเป็นเวลานับถอยหลังครับ แล้วก็พากลับ wave แรกครับ เราจะวางตัวละครเงินกัน กดเลข3ครับ พอปุ๊บมาอย่างนี้ วาง 3 ตัว E 3 ตัว E ครับ ผมใช้เป็นเลข3ตัว E นะครับ เพราะว่าตัวคลิกซ้ายเนี่ยบางทีเนี่ยมันกดไม่ค่อยติดนะครับเราก็ทำ process เดิมไปเลยครับ 3 ตัว E ไปเรื่อยๆ ก่อนที่คุณจะเริ่มอัดนะครับอย่าลืมเปิดตัว Manager ข้างขวานะครับที่ผมบอกไปมันสำคัญมากเพราะเราต้องใช้อัปเกรดกันตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วางตรงไหนก็ได้ครับ ที่มันจะไม่มารบกวนตัว damage ของเรา ตัว damage ของเราเนี่ยจะวางไว้ตรงที่ผมยืนเลยนะครับแถวนี้มันจะมีที่วางให้อยู่นะครับ นะครับประมาณนี้กดตัว Q ครับเพื่อเคลียร์เมาส์ออกด้วยกรณีที่เผื่อมันจะถือตัวละครค้างทิ้งไว้ รอบนี้ครับ wave นี้เราก็จะวางหนวดขาวแล้วตรงนี้ครับตัว E 1 ตัว E เราจะยังไม่อัปเกรดนะครับเราจะวางตัว damage ให้ครบก่อนแล้วเราค่อยกดติ๊กอัปเกรดนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะ damage ไม่พอนะ นี่ครับเราก็วางไป เราก็จะวางตัว slow นะครับก็ในที่ที่ผมเอามาเป็นตัวแช่แข็งก็จะเป็นลูเคียนครับถ้าเกิดมุมนี้ อย่างนี้ครับ มีปัญหาอะไรปึ๊บ เคลียร์ออกครับจากนั้นวางหนวดขาวอีกตัวหนึ่ง ตรงไหนก็ได้ครับตัวนี้ก็ได้ นี่วางไป แล้วเคลียร์ออกครับ งั้นผมจะวางตัวโคคูนต่อ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้ตัวที่เป็น heal นะครับก็หามุมอื่นวางก็ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้เรากดตัว Q ออกครับผมว่าผมจะวางตัวแช่อีกตัวหนึ่งตรงนี้แล้วกันครับมันจะได้มาช้าๆหน่อย ไปเคลียร์ได้ นะครับประมาณนี้แล้วเราก็จะอัปเกรดกันเลยกดคลิกตรงนี้ครับ ให้เป็น auto upgrade ครับในกรณีที่คุณกลัวว่ามันจะไม่ติดครับคุณก็กดอัปเกรดปกติไปด้วย ตัว buff ตัวละครเนี่ยครับหนวดขาวของผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น buff นี้ก็ได้ครับเพราะว่าเอาง่ายๆคือ มันไม่ตรงสายเลยครับ buff ที่ผมใช้อยู่มันเป็น Ethereal มันเพิ่ม damage dot หนวดขาวไม่มี damage dot นะครับใช้เป็น buff เกรด Legendary ที่เป็นสีแดง Exploder มาครับบวก damage 25% นะอันนั้นก็ คุ้มไว้ครับเพราะว่า damage มันให้เยอะมากเลยตัว buff มิตินะครับมันไม่ได้ดูจำเป็นขนาดนั้นครับในการลงอันนี้ก็ถ้าเกิดได้เป็นพวก Secret นี้ก็อีกเรื่องนึงเลย แต่ว่าถ้าเกิดมี buff อื่นๆเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันครับเดี๋ยวพออัปเกรดตรงนี้ครับบูมาให้มันครบ5ตัวนี้เดี๋ยวผมจะวางตัวแช่แข็งสักตัวแล้วกัน เพื่อกันมันหลุดนะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ นี่ นั้นครับกด1หนวดขาว1ตัวครับกด auto ครับตรงนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะอัปเกรดให้เรานะครับพอมันเป็นประมาณนี้แล้วครับแบบผมว่ามันน่าจะอัปเกรดได้พอดีแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรากด auto ปิดครับ เรากดปุ๊บมาอีกตัวหนึ่งทีเนี้ยมันก็จะกระจายกันอัปเกรดแล้วอาจจะช้าหน่อยนะครับด่านนี้ช้ากว่าอันที่แล้วหน่อยอันที่แล้วมันเป็น ตัว Android 21 นะครับอันนั้นเนี่ยมันมีที่วางเยอะนะครับตรงนี้เนี่ย คือมุมวางเนี่ยมันค่อนข้างแปลกๆนะมันมีไอ้คานตรงนี้บังเยอะมากเลย ก็ถือว่ามุมนี้ก็ safe safe ครับเล่นได้สบายเลยก็อย่างที่ผมบอกไปคุณสามารถใช้ตัวละครอื่นได้ครับที่เป็นตัวละคร mythic มาแทนที่ตัวโกคูนะครับส่วนหนวดขาวเนี่ยจริงๆอยากให้เป็น Full AOE นะแต่ว่า Circle AOE ใหญ่ๆเนี่ยก็ได้เช่นกัน หรือว่าจะเน้นไปที่การทำโกคูอย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะไหวเหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันบวก damage ที่เป็นธาตุอันนี้นะครับซึ่งถ้าคุณมีตัวละครที่มี damage ตรงธาตุไอ้สีแดงอันนี้ครับก็สามารถเอามาใช้ได้เลยแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้มีนะครับเลยใช้เป็นแบบปกติเลย damage ที่เอาว่าไม่ใช่ damage ที่มี buff เสริมเนี่ยก็สามารถลงมาหาได้เช่นกัน นะครับ บอสเลือดประมาณ 41,000 ครับไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ส่วนตัวนะครับผมมองว่า Kaido นะครับคุณควรจะฟาร์มมันครับเพราะว่ามันเป็นตัวละคร secret ที่สามารถฟาร์มหาได้รวมถึง Android 21ด้วยแต่ว่าตัวริมารูนะครับที่เปิดในตู้เนี่ยมัน พอๆกันเลยครับความสามารถระหว่าง Kaido นี้แบบว่าเป็นตัวเน้น Infinite late game อะไรอย่างงี้ครับเพราะว่า ตัว Kaido เนี่ยมีราคาที่สูงนะครับก็ถ้าเกิดใครจะใช้ลงเชียร์ Infinite นะครับก็ควรจะมีไว้นะครับเราก็รอมันเดินมานะครับอาจจะเดินช้าหน่อยเพราะว่าเราเล่นกันไกลอยู่นะครับจากตรงที่บ้านแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราเล่นกันตรงนี้โอเคแล้วอาจจะสัก7นาทีนะผมว่า7นาที7นาทีครึ่งนะครับ ตัวบอสมาแล้ว เราจะมาเราดูนะครับเนี่ยครับเราก็ฟีดไปแล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยก็ยังตีถึงข้างหน้าอยู่นะครับจากมุมนี้โดนนิดนึงครับและโดนขอบๆอยู่กลายเป็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้เอาอความาใช้เลยครับเพราะงั้นตัดอควาทิ้งก็ได้ครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเดี๋ยวถ้าใครจะอัดเองแล้วอยากใส่เข้าไปก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ตอนนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับสบายครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวว่าจะเป็นแบบ speed clip ไว้ทีนี้พอจบด่านเนี่ยเราก็ปล่อยไว้แป๊บนึงให้มันมี delay สักนิดนะครับเผื่อกรณีที่บอสเดินตีไม่ตายโดน stun หรืออะไรอย่างนี้ครับก็นี่ครับกดรัวๆคลิกซ้าย นี่ครับคลิกซ้ายไป ตอนนั้นก็กดหยุด F8 ครับปึ๊บมาเรามาเริ่ม test กันดีกว่าแล้วเราก็เปลี่ยนปุ่ม playback นะครับเป็น F8 ในการเริ่มเล่นนะครับมาเราไป test กันดีกว่าครับกด F8 ครับลากมากด replay ให้เราไหมไปครับผมจะกด speed clip ให้แหละ ก็มานี่ครับลงผ่านได้อย่างที่เห็นเลยผมก็จะอันนี้แหละเดี๋ยวเราดูครับว่ามันไปกดคลิกให้ไหมแล้วเราค่อยเริ่มหยุดกัน นะครับเมาส์ไปตรงนู้นละโอเคครับมันกดให้ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว AFK Macro นี้ถ้าเกิดใครอยากใช้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใน Discord นั่นเองครับก็สามารถไปดูห้อง Macro ได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า buff เนี่ยไม่ต้องใช้ buff เดียวๆผมก็ได้ครับมันลงผ่านได้เหมือนกันหรือตัวละครเนี่ยคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอคลิปหน้า